โอปอรู้สึกว่าจะไม่ทำตรงนี้แล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเราแบบค่อนข้างที่จะเจ็บเยอะ แล้วก็บางครั้งก็นั่งถามตัวเองว่าทำไมต้องมาเจออะไรที่มันแบบบั่นทอนเราอะไรแบบเนี้ย แทนที่เราจะไปทำอย่างอื่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ของตัวเองอะ
หมายถึงว่าช่วงนี้ก่อนหน้านี้
ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
โอเค
แล้วเรารู้สึกว่าเข้าใจนะว่าเราอยากทำความฝันตรงนี้ให้เป็นจริง แต่ว่า is it worth it ที่เราจะแบบเสียสภาพจิตใจหรือว่าเหนื่อยหรือว่าทำอะไรกับตรงนี้ จนได้มาทำจริงๆรู้สึกว่ามันก็คุ้มที่จะแลกแล้วก็ย้อนกลับไปก็ภูมิใจ ในตัวเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วคือเราก็เรียนรู้จากทุกๆอย่างอะค่ะ ถ้าย้อนกลับไปได้ก็คงทำเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนที่พี่วู้ดดี้บอกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้เลือกเส้นทางเนี่ย เราก็คงใช้เวลาอีกเยอะมากในชีวิต แล้วก็เสียหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำ เพราะว่าเรารู้ตัวตั้งแต่เด็กว่าเราเป็นคนอยากทำหลายๆอย่างในชีวิต แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง factor ที่ทำให้เราแบบรู้สึกมีคุณค่ากับการเกิดมาในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าไม่ได้ทำรู้สึกว่าเสียดายชีวิต
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่รวบรวมคนรักสุขภาพกว่าหมื่นชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์สุขภาพ ฟิตเนส Wellness สกินแคร์ หรือเทคโนโลยีสุขภาพ นี่คืองานที่จะสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว สนใจร่วมออกบูธหรือเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อ